เฮ้ยอีนางขอทานไปเลยอย่ามาเกะกะหน้าร้านฉัน
กีอย่าไปยุ่งกับมันเลยค่ะคนชั้นต่ำ
หืมอีนางผู้ดีแค่มีเงินก็จะมาดูถูกคนอื่นเขาง่ายๆแบบนี้เหรอฮะ
อีนางนี่แหละค่ะที่มาป้วนเปี้ยนหน้าร้านคอยขโมยของคนโดนไปหลายรายแล้วนะคะ
เฮ้ย
มันหนีไปแล้วตามสิคะ
ร้านอยู่ตรงไหนอะฟางผมหาร้านไม่เจอ เอ้าคุณก็ออกมารับผมหน่อยสิฟางโอ๊ย
โอ๊ย
นี่อีนางขอทานไม่มีที่นอนหรือไงวะมานอนขวางทางทำไม เนี่ยมือถือฉันเป็นรอยหมดแล้วแกเห็นไหมเนี่ย
แล้วคุณน่ะเดินมายังไงถึงไม่เห็นว่ามีคนนอนอยู่อ่ะโอ๊ย โอ๊ย
กันคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็นั่งขอทานดิเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้มาของทาง ประสาท
กีอย่าไปยุ่งกับมันเลยค่ะคนชั้นต่ำ
หืมอีนางผู้ดีแค่มีเงินก็จะมาดูถูกคนอื่นเขาง่ายๆแบบนี้เหรอฮะ
ปล่อยมันไปเถอะฟาง ถือว่าทำบุญ
ก็ได้ค่ะ เราไปกินข้าวกันเถอะค่ะร้านอาหารอยู่ทางโน้นอะ
โหตัวเองทำผิดแท้ๆยังจะมายืนด่าคนอื่นเขาฉอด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 
เฮ้ยอีนางขอทานไปเลยอย่ามาเกะกะหน้าร้านฉัน ไปชิว ยังจะมองอีก
เงินทอนครับ
ไม่ต้องทอนครับ
ขอบคุณมากนะครับ
น้อง เดี๋ยวเช็คบิลโต๊ะพี่ด้วยนะ พี่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บ
ได้ครับผม ห้องน้ำเชิญด้านในเลยนะครับ
ฟาง ไปกินไอติมกันต่อเถอะ
ว่าไงฟ้า
เดี๋ยวผมไปรอที่รถนะ
หรอ กลับมาจากเชียงใหม่แล้วเหรอ อือหือไปเป็นเดือนเลยนะ เวลาออกจากงานไปเลยอะ
โอ๊ะ โอ๊ย อะไรวะ เป๋าตังใครวะ
กระเป๋าตังค์ไม่อยู่ น้อง กระเป๋าตังค์พี่น่าจะอยู่ในรถอะ น้องไปดูที่รถกับพี่ด้วยก็ได้นะถ้าไม่ไว้ใจอะ
ครับ
มันนี่เลย นางขโมย
อีนางนี่แหละค่ะที่มาป้วนเปี้ยนหน้าร้านคอยขโมยของคนโดนไปหลายรายแล้วนะคะ
เงินนะเอาเงินของฉันขึ้นมา
อะไรฉันไม่ได้เอาไปไม่มี
ต้องค้นค่ะต้องค้นมันต้องซ่อนไว้แน่เลยค่ะเนี่ยค่ะ
เฮ้ยอย่ามาค้นฉันไม่ใช่ขโมยนะอย่ามาค้นตัวฉันนะ
คุณบอกว่าคุณไม่ได้ขโมยงั้นบอกผมมาหน่อยกระเป๋าตังค์ผมไปอยู่ที่คุณได้ยังไง
ก็ มีคนโยนมาใส่หัวฉันนะ
อย่ามาตลกนะใครจะบ้าทำแบบนั้น
นั่นไง
เฮ้ย
มันหนีไปแล้วตามสิคะ
เอาเงินเขาคืนไปเลยเอาเงินคืนมานะเอาของเขาไว้ทำไม
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันอะ เกิดอะไรขึ้นอะกัน
ก็อีนี่ดิมหาผมขโมยเงินอ่ะ
หรือว่าไม่จริงอะฮะนี่มาจับตัวฉันทำไมเนี่ยไปจับตัวมันสิมันอะหัวขโมย
จะพูดบ้าอะไรของแกฮะ
คนเขารวยมีรถขับเขาไม่เป็นขโมยหรอก
อ๋อเพราะว่าฉันจนเนื้อตัวสกปรกใช่ไหมฉันพูดอะไรไปก็ไม่เชื่ออะฮะ
ใช่
แต่เมื่อกี้พวกคุณค้นตัวฉันไปแล้วอะค้นตัวมันมั่งสิจะได้รู้ไง
เฮ้ย อยู่ๆจะมาค้นตัวกันง่ายๆได้ไงวะ
ให้เขาค้นตัวไปเลยจะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจเราด้วย แล้วถ้าเกิดแกค้นตัวแฟนฉันแล้วไม่เจออะไรขึ้นมาแกจะรับผิดชอบคำพูดตัวเองยังไง
ให้เรียงหน้ากันมาตบหน้าฉันได้เลย
เออรีบค้นเลยฉันอยากจะตบหน้าคนเต็มแก่แล้ว
นี่อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
อย่าด้วย อย่าด้วยเฮ้ย นี่มันของผมนี่ เฮ้ย ปล่อยกูด้วย
ปล่อย
ทุเรศหน้าไม่อายนี่ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าฉันมีแฟนเป็นหัวขโมยฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เราเลิกกันเถอะ
ฟังผมก่อนฟัง
ปล่อย
ฟัง
ผมขอโทษนะ ที่ผมคิดว่าคุณเป็นขโมยอ่ะ เดี๋ยวผมให้ค่าทำขวัญคุณนะ
ไม่ต้องฉันไม่เอา แล้วคราวหลังเนี่ยก็อย่าดูถูกคนจนเขาอีกนะ ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ ฉันถึงแม้ว่าจะจนเนื้อตัวสกปรกแต่ก็ไม่เคยขโมยของของใครแล้วก็ไม่เคยโกหกด้วย ป้าก็เหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะสาระแนจังเลย
ป้าผิดไปแล้วขอโทษนะจ๊ะ
คุณก็ด้วย แต่งตัวก็ดีนี่อาจจะเป็นขโมยเหรอ เอา ยืนมืออยู่ทำไมอะจับตัวมันส่งตำรวจไปสิ
ไม่ด้วย
ปล่อยปล่อยกูด้วยปล่อย ไอ้พวกบ้า ปล่อย
พวกบ้า คนจนก็มีศักดิ์ศรีนะเว้ย คนจะดีหรือเลวไม่ได้ตัดสินที่ฐานะการเงินหรือชาติกำเนิด คนที่จะเป็นผู้ประเสริฐเขาวัดกันที่การกระทำและความสูงส่งของจิตใจ